กลับบ้านแล้วนะคะ ทีมงานเราเดิน พวกเขาย่างซ่าเลยค่ะ ทางมันลื่นอยู่นะคะ ของใหม่แล้วพี่น้องอ๋อของใหม่แล้ว เป็นตั้งแต่ค่อยของใหม่ ชมบรรยากาศ อุโมงค์ต้นไม้ <laughs> เดินทางกลับบ้านนะคะ เราเดินไม่ทันเขานะคะ ปุ่นนะหน่อไม้ <laughs> มี ถุงเป็นถุงไผ่ ถุงไผ่พี่น้อยเห็นเด้
เอาโยเอามีดลงไว้น้ำ ไม่หลายอยู่เอามีดล่องมาลงไว้นะ ต้มเฮียอย่างเงี้ยงน้ำ
มาเที่ยวป่ากันเนาะค่ะ อันนี้เป็นป่า ป่าไลป่าคายเด้อค่ะ นอไลนอคายนั่นเองเนาะ หน่อไม้เยอะนะคะ อันนี้ขากลับแล้วนะคะ ต้องเฮาบ่ได้เอาถุงมือมา <laughs> บ่แม่นรถเหมาบ้านอื่นติมาเอา สักทองนะคะ นี่เนาะ ยุง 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 ยุงเยอะ อันนี้ไม้มะค่าหรือประดู่ ไม่รู้จัก บ่รู้จักไม้เลยค่ะ ประดู่หรือไม้มะค่าเนาะ แถวนี้จะมีไม้สักทองเยอะนะคะ เนาะ ทางการเอามาปลูกไว้นั่นเองนะคะ ฟังเสียงเพิ่นหักหน่อไม้ หน่อไม้เยอะอยู่นะคะ <laughs> มันสิกัดหู <laughs> หน่อไม้นะคะ เกิดเยอะเลยเนาะ แต่ก็มีร่องรอยของไทบ้านอื่นนะคะ มารถเหมานะคะ เนาะ มารถเหมา
มีย่างไป
ไปนี่ตีแล้วเนาะ
ย่างไปช้าๆเลยพวกมีเด็กน้อย
เป็นบ่ ไปนี่ตีแล้วเนาะ
ฮะ
บ่อึ้งยางไปนี่ตีแล้วเนาะ คันบ้านเฮาน่ะ เขาลอดไฟมา
ต้นสักทองนะคะ
ไปข้างปากแก้ว บ่มาจิ้งจักเสีย
ป่าสัก กอดบ่หุ่มนะคะกอดสองคนนะคะ หุ่มเนาะ เห็นเราไม่ตามไปกลับมาอีกแล้วจะเป็นป่าสักทั้งหมดนะคะแถวนี้เนาะ ยุงนะคะยุงเยอะ ปลูกมานานหลายปีแล้วนะคะ สองคนโอบนะคะ เนาะต้นแต่ละต้นเนาะค่ะ มาเดินป่าวันหยุดนะคะ <laughs> เบิ่งธรรมชาตินี่แหละเนาะค่ะ ไทบ้านเลี้ยงเป็ดบ่มีหยังบ่มีแนวสิพาไปเบิ่งไม่รู้จะไปดูอะไรนะคะ เราก็มาชมป่ากันนี่แหละเนาะ เอาพี่หมีไปไหนแล้วฮะ โอ้คุณ <laughs> มันจะต้นใหญ่ๆเนาะค่ะ ไปค่ะกับทีมงานเรา ใส่รถลากก่อนนะคะ ซอยแห้ง จะได้เบาแรงนะคะ แน่จะฟ้าไปหมี กลับบ้านเราแล้วนะคะ ชมธรรมชาติป่าใหม่สองข้างทางนะคะ <laughs> สองข้างทาง ฮะ เอ้า จะเป็นหยัง ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของเรานะคะ เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงบ้านแล้ว มาถึงบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ชีวิตการเดินป่าเนาะค่ะ <laughs> ไปหาประสบการณ์นะคะ เพิ่นไปหาหน่อไม้เนาะค่ะ เราก็เลยตามไปนะคะ ไปกับพี่น้อยนะคะ